ย่าด้วย เอาชุดเล็กนะคะ แล้วก็ ของเราเอาเป็น จัมโบ้คือขนาดไหนอะ
ดู
ชุดละโล ชุดละโลหนึ่งชุดค่ะ อ๋อไปสั่ง
ดึงดึงดึง นี่ ดูที่เขาทำ
ว้าว แล้วก็
นะ
ได้ ว้าว
โอ้ ใช้เวลาไม่ถึงนาทีเลยแป๊บเดียว
อ๋อ
นี่ โอ้เยอะเลย เอาไปอะไรบ้าง อ้ามอ้ามอ้าม อ้าม
โอ้โหพี่ใจดีห่อให้น้องชิมด้วยครับ
โอ้โห อร่อย <laughs> โอ้ดีเยอะมากเลยเอามาครับโอ้หนึ่งชุดใหญ่ สองชุดใหญ่ อันนี้1 กิโล โอ้โห เยอะมากเลยยิ้มหวานกัน